เพลงประกอบซีรีส์ด้วยครับใช่ที่จะมาร้องในเวอร์ชั่นที่เป็น Element นะครับ
สวัสดีครับ ชื่อเทอร์โบครับผม
สวัสดีครับก้าวหน้าครับผม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะออนอยู่ที่งาน Thai Japan Iconic Music Fest สองพันยี่สิบสอง ถ้าใครจำได้นะรอบที่แล้วว่าออนพาไปงานแถลงข่าวเปิดตัวของเขานะคะ ซึ่งเขาจัดหนักจัดเต็มถึง สาม วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม ที่ไอคอนสยามที่นี่เลยค่ะ ตอนนี้นะ อยู่ที่ข้างหน้าเวทีเขาแบบระบบเสียงเวทีใหญ่อลังการจัดเต็มมากๆ ถ้าอยากรู้ว่ามันจะจัดเต็มขนาดไหน ตามออนไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวออนจะพาเข้าไปทัวร์นะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง แต่ว่าซุ้มแรกที่เราเห็นและเด่นชัดมากเลยนะ คือซุ้ม Meet and Greet นะคะ ก็คือแฟนคลับที่มาเนี่ยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับศิลปินได้นะคะ Hi น่ารักเนาะโอ้ยคาวาอี้ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่หน้าเวทีแรกแล้วนะคะ ก็คือเวทีริมแม่น้ำใหญ่โตป้าทุกคนอลังการงานสร้างมาก
สวัสดีครับ ผมบัต Element ครับ
สวัสดีครับโบนัส Element ครับ
สวัสดีครับทอราครับ
ครับแบงค์ครับ สวัสดีครับกาดครับ
ครับผมวันนี้ก็เอ่อตั้งใจไว้ว่าจะเอาเพลงเปิดตัวเดบิวต์ของพวกเรานะครับผมแล้วก็อีก สอง เพลงเป็นเพลงของค่ายเราที่เอ่อเป็นของพี่พี่ เอส บี ไฟว์ ด้วยแล้วก็เป็นเพลงของเพลงประกอบซีรีส์ด้วยครับใช่ที่จะมาร้องในเวอร์ชั่นที่เป็น Element นะครับ
สวัสดีครับ ชื่อเทอร์โบครับผม
สวัสดีครับก้าวหน้าครับผมพวกเราสองคนก็เป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Love Stage ครับ
ก็เป็นเพลงที่เราเตรียมมา สาม เพลงครับผม
ใช่ครับ
ก็มีเพลงไม่ยอมก็เป็นเพลงของพี่ก้าวหน้า
ไม่ยอม ใช่
ครับผมเป็นเพลงประกอบซีรีส์ทานไทย
ใช่ครับ แล้วก็เอ่อเพลงที่ สอง ก็เป็นเพลงที่เราสองคนร้องด้วยกันเป็นซิงเกิลคู่เลยของเราเพลงว่าแค่มีเธอก็ So Good ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Wisdom ค่ะ
เค้ก Wisdom ค่ะ
ไอ Wisdom ค่ะ
รุ้ง Wisdom ค่ะก็วันนี้นะคะเป็นการเปิดตัวซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะคะ ก็คือโชว์ที่นี่ที่แรกเลยเพลง Sister
โอกาสก็อยากให้มาไทยบ่อยๆ แล้วเราก็จะพยายามไปหาที่ญี่ปุ่นให้ได้ครับ
มาไทยบ่อยๆนะคะ ไอคิเตรุ
ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นอ่ะ
ใช่ เมื่อกี้เพิ่งไปดูเวทีในมา เดี๋ยวไปดูรอดูเวทีนอกต่อ
ก็เวทีใหญ่มากอลังการมากค่ะ แล้วก็แบบน้องๆ น่ารักมากเลยญี่ปุ่นญี่ปุ่น
มันก็แปลกดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตั้งแต่มีงานคอนเสิร์ตมาก็ยังไม่เคยมางานแบบนี้เลย อันนี้ก็คือครั้งแรกถือว่าเป็นประสบการณ์แรกเลย ถ้าเกาหลีก็คือเกาหลีเลย ถ้าไทยก็คือไทยเลย ถ้าญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นเลย แต่นี้มันเหมือนกับว่ามันเอามารวมกันแล้วมันทำให้แบบว่าเราได้แบบเห็นความหลากหลายของวงอื่นๆเขาด้วย หรือว่าของประเทศอื่นเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเฟนนี่สีม่วงสยามดรีมค่ะ
เฮ้ยก็คือเรามาเจอแบบไอดอลหนึ่งคุณผู้ชม แล้วอยากรู้ว่าเราจะมีมาแสดงด้วยใช่ไหมคะในงาน
เป็นวันอาทิตย์นี้ค่ะ ตอนสามทุ่มเป็นวงปิดของ stage ข้างในค่ะเอ่อครั้งนี้ก็เตรียมเพลงที่สนุกสนุกที่แฟนคลับรู้จักกันนะคะ อย่างเช่นเพลง Long Distance อะไรแบบเนี้ยที่จะมีอยู่ใน YouTube นะคะ แล้วก็จะมีเพลงที่พวกเราอ่ะจะแบบว่ามีเพลงจากเอ่อวงค่ายญี่ปุ่นนะคะ มาแปลเป็นไทยก็มาเล่นให้แฟนคลับญี่ปุ่นแล้วก็แฟนคลับไทยได้สนุกไปด้วยกันค่ะ
อ่ะวันนี้มาดูวงอะไรคะ
เอ็กไซ ค่ะ
อ่ะอยากรู้ว่าแต่ละคนทำไมถึงชอบ EXILE แล้วก็เมนใครอ่ะอย่างนี้ดีกว่าอ่ะเริ่มที่คนนี้เลย
เมนพี่เหลียงค่ะ เมนพี่เหลียงเหมือนกันค่ะ แต่เขามีอีกชื่อหนึ่งคือเจมินค่ะ เมนพี่เหลียงค่ะ เมนเจมินค่ะ
ทำไมเราถึงชอบวง EXILE คะ
หล่อค่ะ
อ่าจบเลยอ่ะเอาให้พูดจริงๆอ่า
เขาหล่อ
強がり私は一言つぶやいて涙をしまうのに精一杯。一番の弾けそうなスタイルで誰よりも君の心をつかむんだ。決戦の時が来た。行くよ。
ฉันขอแค่ได้มานอนก็จะได้ร้อนนอนทุกคนบอกว่าใจร้ายก็ใครแต่รู้คงไม่เคลียร์จะบอกว่าคงไม่ยอมไม่เคยไม่แย่งเธอไปแน่
ที่ทำให้ใจฉันมันไหวแค่มองตาเท่านั้นก็
Let's go!
気にしないで精一杯かけれる言葉だったんだ。気にしないでいいんじゃない。そう思えるその日が来るまでラストダンスにバイバイ。
遊びの関係じゃない girl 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 時々からの go 忘れてるわけじゃないよ girl 任せたくないのに。
I don't lie, hold lie if you really want it.
Sorry 今もスタジオで flow そんな俺を好きなんでしょ。遊びの関係じゃない girl。
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศของงาน Thai Japan Iconic Music Fest สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ บอกเลยนะทุกคนว่าเขาจัดหนักจัดเต็มทั้งแสงสีเสียงเวที และก็ศิลปินนะคะ ทั้งไทยแล้วก็ญี่ปุ่นกว่าร้อยกว่าชีวิต คือจะบอกว่าน่ารักมาก น่ารักทั้งศิลปิน แล้วก็น่ารักทั้งแฟนคลับเลยนะคะ แต่ตอนนี้ออนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าอยากรู้ว่างานหน้าออนจะพาไปที่ไหนและสนุกขนาดไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย